ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับก็จะเป็นเว็บ Sato Shop นั่นเองนะครับก็จะมีนี่เลย ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะเป็นตัวละคร collabo เก่าๆนะครับหรือแสงมืดเก่าๆที่หาไม่ได้สามารถมาเลือกหาได้เลยแล้วก็จะมี ไอ ดี นะครับโคตรสวยนะครับอ่าป้ายเหลืองโคตรสวยก็คือจะเป็นตัวฐานห้าที่แบบมีแบบตัวละครสวยๆนะครับนี่เลยก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการตัวอะไร match กับตัวไหนนะต้องการตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่ก็เลื่อนหาได้เลยแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะเผื่อใครซื้อ ไอ ดี แล้วเศษๆเหลือก็ลองมาสุ่มเล่นดูนะครับเผื่อได้ ไอ ดี เพิ่มไปเนาะแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับก็คือจะเป็นตัวละคร ไอ ดี ป้ายเหลืองที่มีเกียร์มาให้นะไม่ว่าจะเป็นโดนแน่นอนเกียร์คริสต์มาสนะ หลังจากนะครับที่ทุกคนนะเลือก ไอ ดี แล้วนะครับต้องการซื้อ ไอ ดี เราต้องเติมเงินเข้าเว็บก่อนเพื่อที่จะซื้อก็เติมได้ทั้ง TrueMoney อั่งเปานะครับนี่นะอ่าแล้วก็จะมีโอนผ่านธนาคารนะครับพอเติมเงินอะไรเสร็จซื้อ ไอ ดี เสร็จนะครับให้เรากดที่โปรไฟล์นะครับกดมาที่การสั่งซื้ออ่าแล้วก็จะเห็นประวัติการสั่งซื้อนะครับให้แคปประวัติการสั่งซื้อตรงเนี้ยแล้วจิ้มไปที่ติดต่อนะครับที่ Sato Ranger แล้วแคปอันเนี้ยส่งให้ Sato Ranger นะครับก็สามารถรับ ไอ ดี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับไปซื้อกันเยอะๆนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาปั้นตัวละครนะครับ ธาตุมืดนะฮะตัวละครปริศนานะครับเดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้กันแล้วนะครับ ปั้นขึ้น Hyper Max มาเล่นกันนะครับด้วยความที่ผมตัดสินใจปั้นตัวละครนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมเนี่ยเจอตัวอาดูบิสนะฮะมายากลนะครับหรือนาฬิกาปู่เนี่ยดันโหดมากซะเหลือเกินนะฮะผมก็เลยจะปั้นนะฮะตัวละครนี่เลยครับนักพนันนะฮะอ่า Cony นักพนันนะครับเป็นตัวป่วนที่ ผมเจอแล้วผมเคยบอกในคลิปที่ไหนน่าจะคลิปที่แล้วหรือคลิปที่แล้วแล้วแล้วนะผมบอกอยู่ว่าผมจะปั้นตัวละครนี้ขึ้นมานะครับอ่าแต่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าใน ไอ ดี หลักเนี่ยผมมีนะครับแล้วผมเนี่ยก็เก็บกบไว้ก็ครบแล้วนะครับแต่ก็ลังเลนะครับที่ลังเลเพราะว่าอะไรครับลังเลเพราะว่า อ่าอีกประมาณสิบห้าวันนะอ่าผมดูอัปเดตและอีกสิบห้าวันเนี่ยก็คือถ้านับเป็นวันเนาะก็คือประมาณสองสัปดาห์นะครับก็จะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับก็จะเป็นแสงมืดเนาะผมคิดว่าเดี๋ยวมันใกล้อัปเดตแสงมืดตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับก็กลัวเหลือเกินว่า ไอ ดี หลักเนี่ยจะเปิดได้พอดีแล้วจะไม่มีกบม่วงปั้นนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเปิดได้มาก็เล่นไปก่อนหนึ่งร้อยสี่สิบค่อยไปปั้น ไอ ดี อื่นเอานะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเราต้องการตัวละครมาเสริมทีมนะครับตอนนี้ผมมียี่สิบสามตัวนะอ่าเพื่อทำให้ทีมเราเนี่ยโหดมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยณตอนเนี้ยผมได้ถอดทางด้านตัวพิชเชอร์มืดออกไปนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ย ไม่ไหวนะครับกับทางด้านตัวอดูบิสนะครับแล้วก็ตัวมายากลเนาะที่ดันดุเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวเจอ Cony นักพนันผมแน่นอน <laughs> ตอนแรกกะจะปั้นพิชเชอร์ Hyper Max ทำเก้าดาวบวกหนึ่งใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะครับทำ Cony นักพนันดีกว่าผมก็เลยตัดสินใจทำ Cony นักพนันดีกว่านะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับมีแซลลี่พิชเชอร์ละก็เบื่อละนะครับทำตัวใหม่ๆมาเล่นบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาปั้นกันละไปลองเล่นใน พี วี พี กันดูนะครับว่าหลังจากที่ผมปั้น Cony นักพนันมาเนี่ยการ stun ของเขาเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะสำหรับ Hyper Max ตอนแรกว่าจะขึ้นเก้าดาวหนึ่งร้อยหกสิบเนาะแต่ก็เล่น Hyper Max ไปก่อนนะครับเออเดี๋ยวเก้าดาวค่อยว่ากันเพราะว่าตัว reset ความสามารถเนี่ยผมมีแค่หนึ่งใบถ้าผมขึ้นเก้าดาวผมก็อยากได้ร่างโคลนถูกไหมถ้าเกิดออกอันเนี้ยออกอันเนี้ยออกอันเนี้ยผมก็ยังไม่อยากเล่นงั้นก็เล่นเป็น Hyper Max ไปก่อนนะครับอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปปั้นกันดีกว่านะครับผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ตัว Cony นักพนันเนาะใน ไอ ดี หลักเนี่ยผมจำไม่ได้นะผมน่าจะเปิดได้ประมาณช่วงเอ่อ น่าจะเป็นช่วงแสงมืดอ่ะก็คือเป็นโคตรแสงโคตรมืดที่แสงมาทุกตัวมืดมาทุกตัวเนาะอยู่ในตู้ที่มันมีหลายๆตัวน่าจะเปิดได้ช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เลยดองมาอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับเป็นตัวละครเก่าที่น่าสนใจนะครับอยากเอามาเล่นมากๆอ่ะ เรียบร้อยนะครับ Cony นักพนันอ่ะและอีกหนึ่งส่วนเลยที่ตัดสินใจปั้นเนาะเพราะว่ามีความสามารถตัดแร่ทีมผมอ่ะจะเล่นตัวตัดแร่เนาะโยมทูตนะครับอ่าบาวร็อกนะครับแล้วก็จะเป็นตัว อ่า ตัวไหนทีมผมเนาะจะมีเนี่ยโยมทูตนะครับแล้วก็จะเป็นบาวร็อกอ่าแล้วก็จะเป็นทางด้านตัวฮันมาบากินะครับที่เป็นเพิ่มแร่พันธุ์เนาะอ่าเพิ่มแร่พันธุ์กับตัดแร่ค่อนข้างเกรียนอยู่แล้วนะครับส่วนชิงเงโอะกับเอเรนี่ปั้นตามชอบนะฮะแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ทุกวันนี้นะอ่าถึงชิงเงโอะจะตก meta นะครับแต่ก็ยังเล่นได้ในลีกระดับของผมเนาะผมปั้นมาแล้วนะครับอ่ะไปลุยกันดีกว่านะครับ Cony นักพนันขึ้น hyper เลยครับผมไป ได้ปั้นมาเล่นนักที่ตอนแรกก็ลังเลจะปั้นอาดูบิสนะผมมีอาดูบิสมีมายากลนะฮะคือ อยากปั้นมาแต่ผมก็ไม่อยากได้ตัวแท้งแล้วผมอยากได้ตัวป่วนนะฮะก็ จบที่นักพนันเลยมาเสริมทีมนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคือตอนแรกขาดใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแต่ก่อนต้องการมากนี่เหมือนกันอาดูบิสแต่ก่อนต้องต้องการมากพอได้มาไม่ได้ปั้นนะเก็บคลังได้มาเก็บคลังนะฮะเพราะว่ากบม่วงผมขาดแคลนนะผมไม่ได้เปิดกบซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ได้จากกบฟรีกบฟรีแล้วกบฟรีได้มาก็ไปปั้นตัวละครแสงมืดใหม่ๆที่เปิดได้ก็ไม่มีกบปั้นนั่นเองเอามานะครับลุยกันดีกว่า Cony นักพนันนะครับเดี๋ยวผมหาเกียร์ใส่ให้ด้วยยี่สิบตัวครับไปเลยใน ไอ ดี หลักนะฮะคิดว่าการใช้งานน่าจะดีขึ้นนะเออทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูการสตันของเขาด้วยเป็นยังไงนะครับไป ปึ๊บอ่าอย่าเลยยี่สิบตัวนะ โอเค อันนี้น่าจะบวกสิบห้าแหละนะครับบวกยี่สิบนะครับแม็ก อ่ะบวกสิบห้านะครับต่ออีกห้าตัวไปแบบรวดเร็วครับ ไป เรียบร้อยครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาเวลนะฮะตัวละครให้ max ก่อนผมไม่ได้อัพวัน <laughs> ผมไม่ได้อัพวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะไม่ได้อัพวันเวลคูณสองนะฮะก็เรียบร้อยเลยจะพอไหมเนี่ยเลเวล <laughs> เรนเจอร์ในคลังก็หมดไปเยอะนะครับปั้นตัวเก้าดาว max นะฮะอันนี้หลุยทำคลิปทดสอบนะก็ไปดูกันได้นะคลิปล่าสุดนะมีคนดูเยอะมากเลยขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์นะครับแล้วก็มารับชมกันเนาะก็เทคนิคเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับบอสด่านเจ็ดสิบนะส่วนบอสด่านอื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันเล่นลำบากหน่อยอย่างที่ผมกล่าวไปเลยว่าตัวละครเขาอ่ะต้องใช้ skill ให้ได้บ่อยๆนะครับเรียบร้อยนะครับ Cony นักพนัน hyper max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้ไปจัดเกียร์จัดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นักพนันมือโปรผมนะบอกได้เลยว่า บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะ เกียร์ตึงมากขาดแค่ช่องแรก เดี๋ยวผมต้องมีคลิปเนี่ยเปิดหาเกียร์มาเพิ่มแน่เพราะว่าขาดเกียร์ช่องแรกมากครับช่องกลางพอมีก็ใส่เป็นทางด้านโรประกายจันทารัศมีนะปล่อยตัวนะครับลดแร่พลังชีวิตหลบนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นใช้ skill ลดแร่นะครับเพิ่มแม่นยำทักษะนะฮะแล้วก็จะเป็นอ่าลดแร่นะอ่านี่ลดแร่ไปอีกเป็นลดแร่สามจุดนะครับอ่าปล่อยตัวหนึ่งจุดและอันนี้ปล่อยตัวอีกหนึ่งจุดนะครับอ่าก็แร่อยู่ที่หกร้อยนะครับไม่ได้ขึ้นเป็นเก้าดาวเนาะก็แร่ใช้ไม่ค่อยเยอะปล่อยตัวก็จะอยู่ประมาณที่อ่าสองเนาะอ่าประมาณสอง สองจุด สองจุดสาม สอง สองจุดสี่เนาะอ่าประมาณนั้นนะฮะ ประมาณสองนะสอง สองจุดสี่วิก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากก็ถือก็ไม่ได้เร็วมากแต่ก็พอได้อยู่เนาะเร็วอยู่นะครับตัวนี้นะครับยืนค่อนข้างที่จะไม่ไกลมากเนาะแต่ก็ไม่มีปัญหานะอ่าสามร้อยเก้าสิบก็ถือว่าไกลเนาะแต่ก็ไม่ได้ไกลลิบลิ่วนะแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขามี last attack ผมเน้นปล่อยตัวเยอะๆนะครับแล้วติด last ติด skill หนึ่งนะฮะอ่านี่ skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น buff นะครับส่วน skill สองก็จะเป็นนี่ครับก็จะเป็นเสกเนาะอัญเชิญสล็อตอ่าถ้าเป็นอดูบิสก็อัญเชิญฟาโลงนะครับเป็นยมทูตก็อัญเชิญในตัวคล้ายๆเอ็นคูโบอันนี้ก็จะเป็นอัญเชิญสล็อตนะซึ่งใช้งานลำบากเราเน้นใช้นี่ครับชะงัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับคูณกับเลเวลนะถ้าคูณกันนะอ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะตอนนี้ Cony นักพนันผมเลเวลสองร้อยสี่สิบนะฮะก็คูณไปได้เลย ก็จะออกมาเป็นทั้งหมดสิบสองวินะ skill เนี่ยสิบสองวิเท่ากับ stun สิบสองวินะ Cony นักพนันนะก็ stun สิบสองวิเดี๋ยวไปทดสอบใน พี วี พี ในลีก Master กันว่าเป็นยังไงขอจัดทีมสักครู่หนึ่งนะครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตะลุยใน พี วี พี กันว่า Cony นักพนันเนี่ยจะช่วยทีมผมได้ขนาดไหนอ่าจัดทีมมาก็ประมาณนี้เลยช่วงนี้ต้องเน้นหยุดห้าวินาทีเนาะก็จะมีห้าวินาทีห้าตัว หนึ่ง สองนะฮะนี่ฮะสอง สาม สี่แล้วก็ห้าครับเพราะว่าตอนนี้เนาะหยุดห้าวินาทีเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าป่วนมากติดกันแบบสิบตัวทีม A ทีม B โอ้โหติดกันเยอะมากเดี๋ยวมาดูดิว่าเอ้ยผมปั้นสล็อตมาเนี่ยจะช่วยผมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็จะเป็นทางด้านทีมนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวขอสละตัวหนึ่งแล้วกันเอามากันบินนะครับสละตัวอะไรดีอ่ะนี่ครับ เจอตัวบินเนาะต้องต้องกันไว้นะครับน่ากลัวมากครับตัวบินตอนนี้ไปลุย มาทีมแรกครับเป็นยังไง ไหวหรือเปล่า อ่ะยังไม่ได้ปล่อยสล็อตเลย <laughs> เอ้ยต้องรออัพแรกก่อนเนาะ อ่านี่นะครับ จะเห็นได้ว่าสล็อต reload ค่อนข้างเร็วเนาะ เพราะว่าผมปรับเกียร์มาประมาณนี้ คือเน้นแบบปล่อยเอามาป่วนเลยครับ ให้ติด stun เนี่ย ไอ้พวกอาดูบิส มายากลเนี่ย เออ <laughs> แค้นนะ ค่อนข้างแค้นนะฮะ นี่ฮะ ติด stun ไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องกลัวละ นี่ไง ติด stun กันยืนงงเป็นไก่ตาแตกนะ <laughs> โอ้ผมจำได้เหมือนผมเล่นสักคลิปไหนนะลืมละ ผมไปเจอหู stun อะไรวะ stun ยมทูตหรือ stun ลูเดียสผมเนี่ยจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นเลยนะ ชากะอะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ โดน Cony สล็อตเนี่ยผมไม่ไหวนะ เก็บความอัดอั้นไว้แล้วมาปั้นในไอดีเราเล่นบ้าง อ่ะ อาดูวิทกับนาฬิกา ไปดูกันทีมนี้ผมจะ stun ได้หรือเปล่า เออ มาพึ่งทางด้านนี่แหละสล็อตนี่แหละ เอามาช่วยใช้งานหน่อยครับ ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นงะ ไป stun หน่อยนะสล็อตนะ อ่า ผมผมใช้ item เอาได้เปรียบก่อนเลยนะ เพราะว่าทีมนี้ตึง อ่ะ สังเกตทางด้านอาดูบิสครับ ขึ้น stun บ้างหรือเปล่านะ โอ้โห หยุดห้าวินาที โดนเสกอีกตอนนี้ โอ้ยทำไมป่วนเสกมันโหดขนาดนี้อะ stun ไหม โดนใบจากยมทูตครับ แต่หยุดห้าวิไม่หยุดเลยฮะตอนนี้ ตอนนี้ผมโดนหยุดห้าวินาทีนะครับ เออ stun บ้างหรือเปล่าสล็อต อ่า โอ้โห ยังไงอะ stun อยู่ stun อยู่นะ โอ้แต่ห้าวิ โหดเกิน <laughs> ไม่ไหวกับห้าวิว่ะทุกคน โหดจัดเลยอะ stun ไหม stun ไหม เออ ผมว่าอาจจะต้องเติมเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนให้สล็อตนะ อืม ผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ ยังไม่แบบแม่น ยังไม่เห็นแบบเป็นแผงๆเท่าไหร่นะครับ ผมต้องเติมนะครับ ต้องเติม skill จริงๆ เฮ้ย แต่ช็อตนี้ stun อยู่ปะเออ ไม่ได้เดินเลยครับเมื่อกี้นะ เห็นอยู่ เอ้ย ถือว่าใช้งานได้ แต่ทีมนี้ตึงเกินไม่ไหวนะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันนะ หูแรง ตึงมากครับ มาเตอร์ อ่ะ ลุยครับ บิ๊กแบงค์ อ่า น่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เห็นธงต่างชาติ ลุย มาครับ อ่า สล็อตนะฮะ อ่ะ ให้สล็อตปล่อยมาเยอะๆหน่อย ให้สล็อตได้ stun หน่อยนี่ฮะ ยมทูตยืนชะงักครับ จังหวะนี้ <laughs> นี่ครับ อดูบิสโดนฮะ จังหวะนี้ โอ้โห อดูบิสนิ่งฮะ นิ่งเลยครับ อดูบิส <laughs> เออ มา ได้เล่นกับเขาบ้างนะ เออ ผมต้องปั้นตัวแบบนี้มาเล่นกับเขาบ้าง งั้นก็สู้เขาไม่ได้นะ นี่แหละ ไม่ได้เล่นนะฮะ บอกเลย นี่แหละครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Big Bang นะฮะ อ่า Big Bang นะปะ โอ้ ตำนานนะครับ เก้าสิบสอง เวลขึ้นอะไรขนาดนั้นครับ ต่อครับ เมกุมิน อ่ะ ทีมนี้นะครับ กองหน้าเขาน่าจะเปราะอยู่นะ เดี๋ยวผมลอง เอ้ย เดี๋ยวผมลองเจอกับเขาหน่อยนะ ว่าผมไหวหรือเปล่านะ ทีมนี้นะครับ กองหน้าเขาน่าจะเปราะอยู่ ได้เปล่า ไป เน้นแบบตีกองหน้าให้แตกครับแล้วก็โอ้โหห้าวินาที เอ้ยโหดไปเปล่าเนี่ยทุกคนห้าวินาทีติดสิบตัวเอาอะไรไปเล่นน่ะถูกไหม โอ้โหคอมโบนี้มาจัดว่าใครแบบ ช่วงนี้นะหนีได้หนีนะห้าวินะครับจริงผมบอกเลย ผมเล่นผมยังเหนื่อยเลยอ่ะดูดีปล่อยตัวไม่ได้เลยนะครับ หนีได้หนีนะครับ <laughs> อย่าเจอนะถ้าเราไม่มีตัวเก่งๆไปสู้หนีได้หนีครับคือเราไม่ได้ปล่อยตัวแน่นอนนะฮะอย่างเงี้ยผมบอกเลย สู้ยากมากนะครับอย่างงี้ไม่ไหวนะ อืม อ่ะต่อครับ โอ้โหหนีได้หนีเลยนะผมเชียร์เลยนะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาพวกเดี๋ยวเราหาพวกตัวแท้งโหดๆนะมายากลเก้าดาวแม็กอดูบิทเก้าดาวแม็กก็หน่อย นะฮะอัศวินอ่ะเดี๋ยวดูทางด้านทีมนี้ค่อนข้างตึงนะทีมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ้ยสตันอัศวินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะเออนาฬิกาปู่อย่างเงี้ยธาตุมืดด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงสตันแม่นไหม นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยขอขอเช็คหน่อย ไป พัดกลับไปครับผมอาจจะต้องเติมรูนสีเหลืองนะให้สล็อตนะอยากให้เพิ่มความแม่นยำไปอีกเน้นแบบไม่ไม่คือเน้นแบบ stun ไปเลยอะนะตัวเขาไม่เด่น damage เนาะเขาเด่น stun เนี่ยเราเน้น stun ไปเลยนะครับมองไม่ชัดเนาะชนะ <laughs> แต่น่าช่วยได้เยอะอะผมคิดว่าช่วยแหละเพราะว่าถ้าผมเจออย่างเงี้ยผมไม่มี stun จากสล็อตเนี่ยผมว่ามันมันไม่ไหวอะโดนตัวแท้งดันไม่ไหวนะครับก็ถือว่า เออชนะ เท่าไหร่อ่ะ ชนะสี่เกมแพ้เกมเดียวนะครับเออหลังจากที่เราปั้นมาช่วยได้เยอะนะสล็อตนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นตัวป่วนสำหรับคนที่ขาดตัวป่วนนะย้ำก่อนนะถ้าทีมเรา damage ไม่แน่นนะครับหรือยังไม่มีตัวแท้งยืนดีๆเนี่ยไปปั้นป่วนเนี่ยถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่คือ damage เขาจะไม่มีนะเขาเป็นทางป่วนเพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ้ย damage เรามีแล้วแท้งเรามีแล้วนะครับเราขาดตัวป่วนเราเติมไปเลยจะทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับส่วน rune สีเหลืองไม่มีเดี๋ยวผมว่าผมต้องทำคลิปฟาร์ม rune ศักยภาพแหละไม่มี rune ใช้เลยอ่ะเออ นะน่าจะอยู่ที่ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมต้องไปถอดมา สำหรับศักยภาพเนาะน่าจะอยู่ที่ลูเดียสนะครับถ้าจำไม่ผิด อืมนี่อ่ะไม่อยู่ที่ลูเดียสอยู่ที่ใครวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้แล้วอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ไม่เท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ